สวัสดีครับ ผม JackiePixArt นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรีทัชผิวหน้านะครับ วิธีการทำรีทัชผิวหน้าก็ไม่ยากนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ผมทำเอาไว้นะครับ อ่าจะสังเกตว่าผมพยายามเก็บรายละเอียดของตัวเนื้อผิวนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดภาพที่เราต้องการขึ้นมานะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ทำการคลิกขวาทำการ Copy ภาพขึ้นมานะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะกด Ctrl แล้วก็ J ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน หลังจากที่ว่าเราได้ภาพตัว Copy ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะมาเลือกที่ Filter นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Blur นะครับ ใช้ filter lens blur นะครับ งานนี้เมื่อเราเปิดฟิลเตอร์ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาปรับความคมชัดของตัวภาพนะครับ อันนี้ผมจะเลือกให้มีความละเอียดประมาณนี้นะฮะ คือภาพมันจะเบลอโดยที่ว่าเราไม่เห็นรายละเอียดของตัวเนื้อภาพแล้วนะฮะ งานนี้ผมก็กดโอเค เป็นที่พอใจ งานหลังจากนี้ผมก็จะมาเปิด Copy ภาพต้นฉบับขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็เลื่อน layer นี้ขึ้นไปไว้ข้างบนสุดนะครับ หลังจากนั้นผมกด Mask นะฮะ แล้วก็มาเลือกหัวแปรงนะครับ ก็เป็น airbrush เหมือนเดิม เลือกความคมชัดของหัวแปรงความเข้มให้สักประมาณ สามสิบ หรือครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อความรวดเร็วของงาน แล้วก็มาปรับสีของหัวแปรงให้เป็นสีดำนะครับทำการไฮไลท์ภาพลงไปนะครับ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะฮะ จะสังเกตได้ว่าเนื้อผิวของงานเราจะเรียบขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าหลังจากที่เราทำการไฮไลท์หรือมาร์คภาพเนี่ย จะสังเกตได้ว่ามันจะมีสีดำตรงจุดที่เราลงสีไปนะครับ แล้วมันจะมาดึงภาพจากตัวข้างล่างนี้ขึ้นไปโชว์แทนนะฮะ งานนี้เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ เก็บรายละเอียดของงานไปเรื่อยๆนะฮะในกรณีที่ว่าเราต้องการที่หรือว่าเออต้องการที่จะให้มันให้ภาพเรากลับมาเป็นเหมือนเดิม อย่างเช่น กรณีสมมุติว่าตรงช่วงขอบแก้มเนี่ยฮะ เราเราเกิดทำให้เราลบพลาดเกินไปทำให้เนี่ยขอบแก้มเราเบลอเกินไปนะครับ เราสามารถที่จะทำให้มันกลับมาโดยการมาคลิกที่สีนะครับ คือมาสลับสีเรามาใช้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ทำการไฮไลท์เหมือนเดิมนะครับ กลับไปที่เดิม ภาพของเราก็จะกลับมาเป็นตำแหน่งเดิมนะครับ คือกลับมาชัดเหมือนเดิมนะฮะ แล้วเราก็สลับสีกลับไปทำงานแก้ไขในจุดของที่ว่าเราทำเกินมานะฮะ เก็บรายละเอียดภาพไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบทำในส่วนของตรงนี้เนี่ย คือยิ่งถ้าเรารีบเนี่ย มันจะยิ่งช้าฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ในคลิปวิดีโอนี้ผมอาจจะไม่ได้แต่งจนละเอียด เอ่อ เหมือนอย่างตัว ตัวอย่างที่ผมทำให้ดูตอนต้นนะครับ แต่ว่าผมจะสอนวิธีคร่าวๆ แล้วก็เป็นแนวทางในการที่จะไปต่อยอดความคิดต่อไปนะฮะ โอเค สมมุติว่า เรา เก็บรายละเอียดจนครบแล้ว เป็นที่น่าพอใจของเราแล้วนะครับ อ่างานนี้เราก็จะต้องมาแต่งเรื่องของแสงนะครับ วิธีการทำก็คือเรามากดที่ layer ครับ อ่าตั้ง layer ใหม่ขึ้นมาหนึ่งตัว แล้วก็มากดที่ตัวดูดสีนะครับ อ่าแล้วก็เลือกสีตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับจุดที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น อย่างจุดเนี้ย มันเกิดความต่างของแสงมากเกินไปนะครับ อย่างอ่าไอ้ตรงนี้มันเป็นสีขาวเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นเนื้อ คือเราต้องการที่ให้มันดูกลมกลืนมากขึ้นกว่านี้นะฮะ เราก็มาเลือก สีผิวใกล้ๆ กับตำแหน่งของ อ่าแสงที่เราต้องการปรับนะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็มาเลือกที่ Airbrush นะฮะ ปรับความเข้มของอ่าหัวแปรงให้เป็นอย่างบางนะฮะ สักประมาณสิบหรือต่ำกว่านี้ก็ได้ครับ แล้วเราก็ทำการไฮไลท์สีลงไปนะครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปนะฮะ จะสังเกตว่าตัวเนื้อสีของผิวเนี่ยมันเริ่มจะกลมกลืนกันเพิ่มขึ้นนะฮะ ยิ่งเราเก็บรายละเอียดของตรงช่วงสีเนี่ยได้มากเท่าไหร่ ภาพเราก็จะยิ่งเนียนมากขึ้นเท่านั้นนะฮะ ครับ ในจุดอื่นก็ทำเช่นเดียวกันนะฮะ แต่ว่าผมจะ ผมแนะนำนะ ก็คือให้เปิดเป็น layer ตัวอื่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อืม ในจุดอื่นเนี่ย อ่า ไม่เป็นไร เราจะเปิดกี่ layer ก็ได้ ไม่เป็นไรอยู่แล้ว เราก็ อ่า เราก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ ใน layer ใหม่ของเรา อ่า เราก็ทำการไฮไลท์ลงไป อ่าเก็บรายละเอียดของสีผิวแล้วก็ พยายามทำให้มันดูกลืนกันนะครับ อ่าครับเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ โอเค เทคนิคนี้นะครับ ยิ่งหัวแปรงเรามีความบางเท่าไหร่ ยิ่งได้เปรียบนะฮะ คือ มันงานอาจจะช้านะครับตอนช่วงพ่นสีแต่เนื้องานก็จะละเอียดเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะฮะ งานนี้ อ่ะผมจะให้ดูนะฮะว่าเนื้องานเราละเอียดขึ้นไหมอ่านะครับ อ่าอย่างช่วงคางเนี้ย อ่าสมมุติว่าผมเปิดขึ้นมาอีกหนึ่งตัว เปิด layer ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว แล้วก็ทำการ Copy สีในจุดข้างๆนะฮะแล้วก็ทำการไฮไลท์ลงไป อ่า ยิ่งถ้าหัวแปรงเราบางเนี่ยมันจะทำให้เนื้อเนื้องานของเราเนี่ยดู สีมันจะไม่โดดทันทีเลย มันจะยิ่งเก็บรายละเอียดได้ดีมากขึ้นเลย แต่ แต่มันก็แล้วแต่คนครับความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะฮะ แต่นี้แค่ผม แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รีบมากเนื้อภาพมันก็จะละเอียด ตามงานไปด้วย แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ในบทเรียนนี้ผมอาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดจนแบบ จนครบเหมือนอย่างตัวต้นแบบที่ผมทำไว้นะฮะ อันนี้ผมจะทำไว้เป็นคร่าวๆเป็นไกด์ไอเดียให้กับ คนที่จะไปต่อยอดแล้วกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บงานไปนะฮะ โอเค หลังจากที่ว่าเราได้ชิ้นงานในส่วนของตรงนี้แล้วเนี่ย อ่า ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บรายละเอียดอย่างเช่นสีผิวอ่าอย่างเช่นสีริมอ่าสีปากดวงตาอะไรประมาณนี้นะฮะเพื่อจะทำให้ภาพเราดูคมชัดเพิ่มขึ้นนะฮะ หรือว่าดู ดูสวยงามเพิ่มขึ้นวิธีการทำสี ให้ปากเรามี สีสันนะครับ ก็ทำการ คัดตรงช่วงปากเราออกมานะครับเราจะใช้เครื่องมืออะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น select หรือว่าตัว นี้นะครับ lasso นะครับได้เหมือนกันให้มันเกิดเส้นปะปะที่ตรงช่วงบริเวณปากนะครับแล้วก็เลือกภาพนะครับของเรา มาไฮไลท์ภาพที่เราต้องการนะครับ เราจะกด Ctrl แล้วก็ C หรือ ว่าเราจะมากดที่ตัว Edit แล้วก็กด Copy ก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน เสร็จปุ๊บทำการกด Paste หรือ Ctrl V นะครับ อืมงั้นนี้เราก็จะได้ปากขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าเออรายละเอียดของตัวช่วงนี้มันก็ยังไม่ไม่เรียบเพราะว่ามันเป็นตัวต้นฉบับของเราเลยนะฮะ แล้วเราจะเปลี่ยนสียังไงล่ะ อ่า เราเข้ามากดที่ Image นะครับ Adjust แล้วก็เลือก Hue นะครับ ผมต้องการทำให้ปากมีสีแดงนะครับ ผมเข้ามาเลือกตัว Red แล้วก็เพิ่มความ สดของสีไปนะครับ อ่าประมาณไหนประมาณนี้แล้วกัน แล้วกดโอเคครับ ส่วนที่ว่ามันเกินออกมาเราก็ใช้วิธีเดิมคือการกด Mask แล้วก็ทำการลบ ทำการลบมันออก โอเค เท่านี้ เราก็จะมี เราก็ใส่สีที่ปากได้แล้วนะครับ อ่าส่วนรายละเอียดนี่ก็ใช้วิธีเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะผมจะข้ามไปเลยแล้วกันผมไม่ได้สอนเพิ่มต่อนะก็คือ ไปเก็บรายละเอียดกันต่อเอาเองแล้วกันนะครับ อ่าส่วนลูกตาก็ทำเหมือนกันนะครับก็คือถ้าเราจะทำให้มันดูสดขึ้นเราก็มา เนี่ยครับ มา copy อ่า copy ดวงตา นะครับ เลือก select ที่ภาพที่เราต้องการจะ copy กด copy หรือ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ หรือ paste ต่อ เลื่อนขึ้นไปไว้ที่ layer ข้างบนนะฮะ เลือก Image ปรับโทนสี ผมจะให้มันเป็นสีฟ้าเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งโอเค แล้วกดโอเค ครับ งานนี้เราก็ลบในส่วนของตัวที่มันเกินออกมา ไป เรียบร้อย ภาพเราก็ดูมีมิติเพิ่มขึ้นแล้ว นะครับ เดี๋ยวในส่วนของคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปเนี่ย ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มลายเส้น เพื่อให้ภาพมันดูคมชัดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีการแต่งแสงเงา จะทำยังไงให้มันเกิดไฮไลท์ที่ดูมีมิติเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปวิดีโอนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขอจบไปแค่นี้ก่อน ขอบคุณนะครับ